อ่ะสาม choice สาม choice แบบที่เป็นกลางๆนะคะศึกษาผิด กับสองเพี้ยน สามตั้งใจหลอกลวง เนี่ยมีแค่สามสามเคสแค่นี้แหละ ไอ้พวกที่เป็นลัทธิ ให้จำไว้เลยนะคะไอ้พวกลัทธิแปลกๆลัทธิอะไรที่อ้างตัวสื่อสารได้ สามารถแบบแก้กรรมให้ได้ รักษาโรคภัยไข้เจ็บอาการเจ็บป่วยมันมีอยู่สามประเภทแค่นั้นแหละอีคนพวกเนี้ย หนึ่งศึกษาผิด ศึกษาผิดศึกษาเองมั่วซั่ว หรือไม่ก็ถูกสอนมาแบบผิดๆกับอันที่สองคือเพี้ยน เพี้ยนก็คือมีอาการที่มันไม่ปกติ ถ้าโรงพยาบาลเขาเรียกว่าผู้ป่วยจิตเวช เป็นผู้ป่วยจิตเวชมีอาการอยู่แล้วแล้วก็ไปศึกษาธรรมะแล้วคิดว่าธรรมะจะช่วยได้นี่ยิ่งหลุดไปใหญ่เลยทีนี้ หลุดไปใหญ่เลยอันเนี้ยเคสแบบเนี้ยน่าเห็นใจถ้าเป็นเคสแบบที่สองน่าเห็นใจ แล้วก็อันที่สามก็คือมิจฉาชีพ มิจฉาชีพคือตั้งใจหลอกลวงเลยไม่ได้บ้า ไม่ได้บ้านะมันรู้เรื่องมันรู้เรื่องหมดมันเป็นคนปกติแหละแต่มันตั้งใจจะทำให้คนอื่นเข้าใจว่ามันเป็นผู้วิเศษเพราะว่าเมื่อมันมีลูกศิษย์มีสาวกเชื่อแล้ว มันก็จะได้ลาภสักการะเงินทอง มีอยู่สามประเภทแค่นั้นแหละบอกเลย จำดิฉันไว้เลยนะคะอืม แล้วคุณก็ไปดูเอาเองว่าแต่ละเคสที่มันเกิดอะเคสเนี้ยมันเป็นประเภทไหน <laughs> มันจัดอยู่ในประเภทไหนหนึ่งสองหรือสาม หนึ่งสองหรือสาม ไม่เกินนี้มีแค่สามประเภท แค่นั้น วงเล็บว่า